สวัสดีค่ะ วันนี้อ้อยอิงเขานะคะ จะมานำเสนอเมนู ต้มแซ่บเนื้อเปื่อยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ มาดูส่วนผสมกันก่อนนะคะ ที่เราจะเอาเนื้อไปต้มนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อนะคะ วันนี้แม่อ้อยใช้เนื้อสี่กิโลนะคะ ที่ทำเยอะเพราะว่าพรุ่งนี้จะเอาไปทำบุญนะคะ ก็เลยจัดมาให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยค่ะ หั่นชิ้นประมาณนี้นะคะ อันนี้แม่อ้อยล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว ก็จะเป็นเนื้อส่วนของสันหลังนะคะ ที่เขาเลาะออกมา แม่ค้าบอกว่าส่วนนี้เขาจะเวลามาต้มเปื่อยแล้วก็จะจะอร่อยอะค่ะ ก็จะมีมันแทรกอยู่นิดๆนะคะ อันนี้จะเป็นใบมะกรูดนะคะ อันนี้จะใส่ทั้งใบเลยเพราะว่าเวลาที่เรามาปรุงอตอนที่เราทำต้มมาทำต้มแซ่บอะค่ะ เราก็จะเอาพวกใบมะกรูด พวกตะไคร้อะไรพวกนี้ออกให้หมดอะค่ะ แม่อ้อยใส่เป็นใบเลยนะคะ วันนี้ ตะไคร้แล้วก็ข่า เครื่องสมุนไพรนี้ใส่เยอะเท่าไหร่ยิ่งดีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหอมหัวใหญ่หนึ่งหัวนะคะ ใครใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ อันนี้พอดีในครัวมีก็เอาใส่เลยค่ะ น้ำซุปเราจะได้หวานๆนะคะ เกลือแล้วก็ผงปรุงรส ส่วนผสมที่จะทำปรุงน้ำต้มแซ่บ เดี๋ยวค่อยไปดูกันตอนที่เราตุ๋นเนื้อ ตอนที่เราต้มเนื้อเปื่อยเสร็จแล้วนะคะ อันนี้แม่อ้อยใช้ต้มในเตาถ่าน ก็ใช้เวลาต้มประมาณสักสองชั่วโมงก็น่าจะโอเคอะค่ะ ถ้าถ่านเราแรงพอนะคะต้มเนื้อในเตาถ่านนะคะ วันนี้ย้ายมาต้มที่เตาใหญ่อะค่ะ เพราะว่าเนื้อเขาสี่กิโลนี่หม้อใหญ่มากค่ะ จัดเต็มเลยค่ะวันนี้ ถ่านก็เริ่มแดงแล้วนะคะ เดี๋ยวทีนี้เราเอาหม้อมาตั้งกันเลยค่ะ นี่พอเราตั้งหม้อเสร็จนะคะ เราก็นำใบมะกรูด ข่าตะไคร้นะคะ ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยนี่นะคะ หอมหัวใหญ่หนึ่งหัวนะคะ เสร็จแม่อ้อยตามด้วยเนื้อลงไปเลยค่ะ ไม่ต้องรอหม้อให้ร้อนนะคะ ใส่ใส่ลงไปเลย นี่นะคะ เสร็จนะคะแม่อ้อยตามด้วยเกลือเลยค่ะ เกลือหนึ่งช้อน สองช้อน แม่อ้อยใส่ไปสามช้อนนะคะ แล้วก็ผงปรุงรสอีกหนึ่งช้อนค่ะ ทีนี้เราก็ปิดหม้อไว้เลยนะคะ ไม่ต้องไปคนเขานะคะ ปิดไว้เลยค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้ก็ครบเวลาตามที่กำหนดแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าต้มเนื้อเปื่อยของเราจะเป็นยังไง โอ้หอมมากเลยค่ะ นี่นะคะ นี่ หอม หอมเครื่องสมุนไพร น่าทานมากเลยค่ะ เราเดี๋ยวเราไปเตรียมเครื่อง ทำต้มแซ่บกันเลยนะคะเนื้อเราก็เปื่อยเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะคะ หอมมากเลย เรียบร้อยทุกอย่างนะคะสำหรับต้มแซ่บของเรานะคะ ทีนี้เรามาเริ่มปรุงกันเลยค่ะ อันนี้แม่อ้อยจะปรุงเป็นชามนะคะ ก่อนอื่นเราใส่พริกป่นไปก่อนค่ะ ชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยตามชอบใจนะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำมะนาว ชามนี้แม่อ้อยใส่ไปสองช้อนนะคะ น้ำปลาหนึ่งช้อน แล้วก็นี่เลยค่ะ พริกขี้หนู ช้อนครึ่งนะคะ อันนี้แล้วแต่ความชอบนะคะ นี่ค่ะตามด้วยผักชี ผักชีฝรั่ง ต้นหอมนะคะ นี่นะคะ เครื่องแน่นๆเลยค่ะ เราจะเน้นผักชีฝรั่งนะคะ ทีนี้เราก็มาตักตัวต้มแซ่บใส่เลย นี่ค่ะหอมๆ น่ากินไหมคะ ก็ใช้ช้อนคน ความแซ่บนี้ไม่ต้องพูดถึงนะคะ หอมมากเลย เดี๋ยวขอชิมดูหน่อยนะคะ อืม แซ่บแซ่บแซ่บ แซ่บเสด็จเลยค่ะ หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆชาว YouTube นะคะ เช่นเคยนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Aroijung by อ้อยอิงเขานะคะ แล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ